เอาเฮ็ดอิหยังนี่
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อันกำลังสิอันเตรียม เตรียมของส่ง ก็คือจะส่งให้ลูกค้านะคะเนาะ
อืม
ก็คือขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เมย์นะคะ ครอบครัวหันษาแห่งแดนปลาดิบเนาะพี่เมย์เราสั่งปลาแดกทิพมาแล้วก็ขนมจีนนะคะ มึงทิพเอามาให้ดู
อืมเอา
นี่ค่ะ ส่งอ่าพี่เราสั่งขนมจีนมาแล้วก็ไอ้ น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า แซบนัวครัวอีนางทิพย์พี่น้อง
ครับ
ขวดละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็ขนมจีนสามห่อร้อยเหนียวนุ่มขนาดสามร้อยกรัมนะคะสามห่อร้อยนะคะ ซึ่งเมื่อนี้พี่เมย์เล่าอ่าสั่งเขามาว่าแล้วแต่น้องทิพย์จัดการเลยทิพย์ก็เลยสิจัดการให้นะคะ จะเป็นธุระให้ในเรื่องนี้นะคะพี่เราก็ขอบคุณพี่เมย์เนาะ
อืม ครับ
ก็คือปลาร้ายี่สิบขวดแล้วก็ ขนมจีน คิดเป็นสามห่อร้อยที่จะจัดให้เป็นเจ็ดห่อเพราะว่าขนมจีนมันสามารถอยู่เก็บเก็บไว้ได้โดน
อืม
จ้าแล้วก็อยากกินย่ำได้เข้าก็เอามาต้ม ทิพย์ก็เลยจัดให้เจ็ดชุดจ้ะก็เป็นยี่สิบเอ็ดห่อนะคะนี่ก็เตรียมไว้แล้วอันนี้ก็ยี่สิบห่อ
อืม อืม
จ้าแล้วก็อันนี้ก็เอายกไม่นี่เพิ่มไปอีก อันนี้สุดสวยอยากว่าซอยบอกสวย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 ไม่เอาค่ะ <laughs> สวยมาสวัสดีค่ะแม่เมย์ก่อนสวยสวัสดีค่ะแม่เมย์ อันนี้เป็นของอันนี้มาเป็นยังนะจ๊ะพี่น้องไม่ได้กินข้าว นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เมย์คนสวยเด้อ แล้วก็มือนี้ทิพย์ก็มีโอกาสที่จะได้ส่งของให้ อ่าน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้อง หนูตาชาแนลเนาะทิพย์เขาไปเบิงในช่องเพิ่นแล้วก็ทิพย์ก็มี เฟซบุ๊ก ของเพิ่นซึ่งทิพย์ไปเบิงแล้วทิพย์ก็ติดตามชีวิตน้องเขาก็
อืม
สิเอิ้นว่างไหนล่ะเฮ้อ ก็อยากช่วยเหลือ
ก็
อืมเพราะว่าเบิ่งแล้วก็
อยากช่วยเหลือตามกำลังเรานี่ล่ะ
แม่นจ้ะก็คือทิพย์ก็บ่ได้มีบ่ได้หยังพี่น้องแต่ว่าเฮาอยากช่วยเพื่อนมนุษย์นำกัน
เฮ็ดด้วยใจครับ ครับ
นะคะ แล้วก็น้องน้องน้องหนูตาเนี่ยเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกสามคนพี่น้องลองเขาไปเบิ่งได้จ้ะ ทิพย์ก็สิจัดมาม่าให้ ห้าห่อ คะลดกันไปจ้ะพี่น้อง ห้าห่อ
เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศ
จ้ะ ก็ซอยได้เท่าที่ซอยนะจ๊ะเนาะเพราะว่าก็เห็นน้องเพิ่นออกไปไสบ่ค่อยได้แน่เฮ็ดงานแน่มีลูกมีเต้าแน่ก็อยากเพื่ออยากต้มอยากหยังก็กินอันนี้ได้เอามีทั้งแบบเผ็ดและบ่เผ็ดเด้อจ้ะ
อืม
ส่วนอันนี้ให้เด็กๆนะคะปีโป้ เก็บได้ปีโป้มาหนึ่งห่อแล้วก็นม นุ่มนุ่ม
อืม
นม <laughs> อ่าเป็นนมตาอ่าช็อกโกแลตนะคะ
นุ่ม
ห้าแพ็ค นะคะ
นมรสช็อกโกแลต
นมรสช็อกโกแลตมันเป็นตาช็อกโกแลต
อืม
นี่ก็จะเป็นขนมจ้ะ
ยี่ห้อหนึ่ง
ขนม นี่นะคะ มันก็จะเป็นซองน้อยๆสามารถกินกินได้แบบ
อืม นมใส่ครีม
อืม กินได้แบบว่าบ่เหลือบ่หยังหั้นนะแบบว่า พอดีคำไว้ให้น้องกิน หรือคุณแม่นั่นแหละเผื่อทำงานหนักๆก็มากินก่อนจังไปเฮ็ดงาน
พอได้แซ่บแซ่บดับกระหาย
เดี๋ยวจัดของพี่น้อง
แพ็คไปส่งไปส่งตอนนี้เลยแม่นบ่
แม่นแม่นนี่จัดแล้วก็สิไปส่งเลยส่งพร้อมของพี่เมย์พร้อมก็จะเป็นที่อยู่เดียวกันนะคะแต่ว่าสิคนละกล่องจ้ะ
อืม อืม อืม
ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังว่าอ่าชีวิตน้องเพิ่นก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ
อืม
<laughs> อยากให้พี่น้องไปเบิ่งเองว่าเป็นจั่งใดก็ช่วยเหลือกันไปล่ะจ้ะมีก็ทิพย์ก็บ่ได้มีหลายดอกทิพย์ก็อยากแบ่งปัน
ก็ ว่าง่ายๆก็แบ่งปันนั่นล่ะครับ ปันสุขปันหยังให้กัน
จ้ะนะคะ
บ่แม่นว่ามีแล้วจั่งเฮ็ดบ่แม่นว่าบ่มีแล้วก็บ่เฮ็ด
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ใจเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเฮ็ดด้วยใจนี่ล่ะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ทิพย์อาจจะต่อกันกับอ่ารีวิวบ้านที่พี่น้องเพิ่นขอมาบ้านที่ทิพย์อยู่ทุกมื้อนี่จ้ะพี่น้องเพิ่นอยากเห็นว่าซั่นแล้วบ้านที่อาชิกับอาวันอยู่ล่ะเป็นยังไงอยากเห็นว่าซั่นจ้ะแสดงว่า
อืม
เอฟ ซี พวกนี้เพิ่นอาจสิเข้ามาติดตามเฮาใหม่เนาะเพิ่นเลยบ่ฮู้จังซี่นะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวทิพย์ขอไปส่งของก่อนนะคะมาจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่ไปส่งของแล้วนะคะทิพย์ก็สิมาถ่ายบรรยากาศบ้านหลังนี้ให้พี่น้องคนที่เพิ่นขอมาอีกเนาะจ้ะ เอฟ ซี ที่ติดตามใหม่เพิ่นยังไม่เห็นเนาะทิพย์ก็เลยว่าสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะคะบ้านหลังนี้ก็สิเป็นบ้านที่ทิพย์อยู่กับมากเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะรอบบ้านหน้าบ้านก็สิมีตากผ้าจ้ะสิหกแหน่จักหน่อยเอ้ามีใครอยู่ในบ้านรอนะคะอันนี้ทุกซอกทุกมุมจ้ะนี่ก็สิเป็นข้างหน้าบ้านนี่ก็จะจอดรถไว้ข้างนอกจะเดี๋ยวจะเอาเขาข้างในแล้วล่ะเดี๋ยวมันอันตรายเนาะเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องมากบ่อยู่มากเป็นเฮ็ดซอยเพิ่นเฮ็ดบ้านจ้ะนี่นะคะรถคู่ใจบิ๊กไบค์นะคะคุ้มไว้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นยังหักรถหลายก็เมียอยู่ไอ้มากเพิ่นบ้านกะสีหกหกแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ามาที่พาเข้าไปดูในบ้านแชมใครเนี่ยอาวันเหรอว่าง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 มามาเข้ามาในบ้านมานี่ในบ้านทิพย์มามาเร็วเข้ามานี่มาวันเร็วเข้ามามาเอ้ยนี่ก็แพมเพิร์ดเพิ่นทิพย์สั่งมาแพมเพิร์ดของหมาจ้ะ นี่ก็สิเป็นโถงบ้านจ้ะ อันนี้เตารีดนี่ที่เอามาตั้งแต่อยู่กรุงเทพด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะทยอยขนมาก่อนจ้ะ นี่ก็จะเป็นหมวกของเขาเนาะหมวกของบิ๊กไบค์ของเดอะฟัน มีกล่องพร้อมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาอาบน้ำของอาชีกับอาวันจ้ะพอสั่งมาเมื่อวานทิพย์ก็เลยมาวางไว้นี่ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมในบ้านนะคะนี่ทิพย์จะถ่ายมุมไว้ให้พี่น้องเบิ่งนี่นะจ๊ะนี่ก็สิมีตู้เย็นน้อยจ้ะเพราะว่าตะกี้ทิพย์บ่ค่อยได้มาอยู่บ้านทิพย์สิมาโดนๆเทื่อจะเทศกาลหยังสิทิพย์จังมาทิพย์ก็เลยบ่ได้ซื้ออีหยังใส่แล้วบ้านหลังนี้ทิพย์ก็ซื้อต่อเพิ่นคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋ามาซื้อต่อเพิ่นเพราะว่าบ้านหลังใหญ่แม่ แม่อยู่จะอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ แม่อ่าแม่น้องดอมนะคะ ส่วนแม่ที่เพิ่นก็สิอยู่อั่นอยู่ทงอยู่หน้าที่ทิพย์เคยถ่ายล่ะจ้ะนี่ก็จะเป็นร้านเสริมสวยของแม่น้องดอมนะคะนี่บ้านหลังใหญ่บัดที่นี่บ้านหลังนี่เพิ่นก็เลยขายจ้ะพี่น้องก็เลยได้ซื้อไว้จ้ะเอื้อยเพิ่นซื้อไว้ทิพย์ก็เลยซื้อต่อเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงนะคะทิพย์สิมักอยู่ส่วนตัวจ้ะพี่น้องเพราะว่าทิพย์อยู่ต่างกรุงเทพมาโดนเนาะแล้วทิพย์ก็มักอยู่ส่วนตัวจังซี่ของทิพย์ทิพย์ก็เลยโอเคเวลามาเฮาก็ได้มาพักอยู่นี่จ้ะก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทีวีเอามาจากกรุงเทพนะคะทีวีสิบจะเอามาจากกรุงเทพของซุมนี่ก็เอามาจากกรุงเทพจ้ะเพราะว่าทยอยขนมาก่อนนะคะก็สิเป็นโทฟ้าหน่อย นี่เบิ่งมุมนี่โอ้ยเสียงลูกกระกวนกันอาชีอาวันสวัสดีค่ะยังไหนใครจะกินหนมเอาหนมไหมเอาหนมไหมเอาหนมเปล่ากินหนมหรือเปล่าปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะกินหนมปะเบิ่งขี้ดื้ออะไรพี่น้องเอ้ยกวนตะกันจ้ะเพิ่งสิเอาขนมให้เพิ่นนี่เอาขนมเดี๋ยวก่อนนั่งลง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 อ่ะเอาขนมให้เพิ่นก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะนั่งลงค่ะนั่งลงนะคะขอมือค่ะเก่งค่ะนั่งลงนั่งไม่เอานั่งลงวันนั่งรอรอเก่งตังเลย <laughs> มากินขนมไรจ้ะพี่น้องจ้ะชีอาชิกอาวันตัวนี้อาวันนะคะเป็นตัวผู้เนาะมันมีลูกก็เลี้ยงหมาเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องจ้านั่งลงค่ะเก่งค่ะรอรอนะอยากกินขนมบอกยังเห็ดเลยพี่น้องใช่ไหมคะใครกินขนมปะปี้ไปไหนไปเที่ยวหรือยังไหนจะพาไปเที่ยวไหมอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอยากไปเที่ยวไหมคะไปเที่ยวทำไงฮะใครอยากกินขนมนั่งลงรอดีๆนะคะรอนะคะรอนะคะรอนะครับคนเก่งรอนะครับนั่งลงรอก่อนครับเก่งตังเลยเก่งตังเลยโอเค <laughs> มักไล่มากินขนมพี่น้องจ๋าอืมชีก็อาวัน <laughs> จะเอาอะไรอีกขนมหมดแล้วไม่เอาแล้วนะคะ เล่นตุ๊กตาหนูอะ ตุ๊กตาหนูอยู่ไหนนั่งลงก่อนว่านั่งลงนั่งลงครับ รอนะครับรอนะ อาวังวังวัง <laughs> ไปจ้าพี่น้อง เบิ่งต่อจ้ะ ส่วนข้างในนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวพี่น้องบ่มีหยังจ้ะคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะเปิดไฟก่อนแป๊บนึง อันนี้ทิพย์ก็มารีใหม่แต่ว่ากับบ่ทันได้เฮ็ดหยังแค่ปิดอันนี้มันสิเป็นประตูหน้าต่างนะจ๊ะทิพย์ก็เลยให้เพิ่นปิดให้ ช่วงนี้ทิพย์ก็ปิดยังทันได้เฮ็ดหยังจ้ะนี่ห้องครัวยังบ่มีหยัง อันนี้ก็ขนมาแต่กรุงเทพจ้ะพี่น้องจ้าของซุมนี้ นี่ก็จะเป็นรองเท้าของทิพย์หมดเลยนะคะ รองเท้าทิพย์นี่ซุมนี้ทิพย์เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องรองเท้าเฮ็ดงานของทิพย์ รองเท้าทำงานมีแต่ส้นสูงนะคะมีแต่ส้นสูงหลายค่ะพี่น้อง นี่ตะกี้ทิพย์ก็มาอยู่ได้บ่ บ่กี่เดือนจ้ะเพราะว่าทิพย์ก็สิส่วนมากสิไปเฮ็ดกินอยู่บ้านหลังใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่นะคะอันนี้ก็เป็นดั้งเดิมของเพิ่นอยู่จ้ะทิพย์ยังทันได้เฮ็ดหยังคือว่าล่ะเนาะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง หกแหน่จักหน่อย อืม นี่ก็จะเป็นที่ ล้างถ้วยแค่นี้จ้ะ ไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรใหญ่มากมายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นโซนแห้งจ้ะโซนเปียก จะอยู่แบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้จ้ะพี่น้อง หกแน่สกปรกแน่ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะอยู่แบบนี้แหละ ทิปกับเดอะฟันก็อยู่แบบนี้แหละ แล้วก็ ห้องน้ำเนาะไม่ใช่ห้องนอนเออห้องนอน ห้องนอนก็ สีนอนมีแต่เตียงจะไอ้มีแต่ที่นอนจะไม่มีเตียง คุณน่ะลูกข่อยเอา โอ้ขี้ดื้อหลายจ้ะนอนน้ำทิพย์ทุกมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง น่ะอันนี้ก็มองเงี้ยวเพิ่นนะจ้ะนี่แผ่นชี แผ่นชีเพิ่นนี่ นี่จ้ะ นี่อันนี้ก็ทิพย์ก็สินั่งแต่งหน้าอยู่หม่องนี่แหละจ้ะ มีพี่น้องหลายคนมันถามว่าพี่ทิพย์มักคิตตี้บ่มีแต่คิตตี้ว่าซั่น <laughs> ตะกี้ทิพย์ก็มักคิตตี้จ้ะแล้วก็อันนี้นี่เป็นกล่องเปล่าแล้วจ้ะพี่น้องทิพย์ทิพย์มาเฮ็ดเองเพราะว่าบ้านหลังนี้ทิพย์คิดว่าทิพย์ว่าทิพย์จะเฮ็ดใหม่อยู่ก็เลยบ่ทันได้อยากซื้ออีหยังเขาเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่แต่ว่าทิพย์มาทำเอาไว้ใส่ของได้ เนี่ย เอามาเฮ็ดใหม่จ้ะทิพย์เฮ็ดเอง อันนี้พร้อมนะคะเป็นกล่อง ตะกล่องพี่น้องจ้านี่ ตะกล่องจ้ะ นี่จ้ะมีกล่อง อันนี้ขวดน้ำเอาไปจะตีลูกแล้วจ้ะนั่น <laughs> มันขี้ดื้อเนี่ยมันขี้ดื้อมีก็จะตีนี่อาชินี่ อาชิกับอาวันน่ะซนใช่ไหม หืมให้มันมีเปียไหม อืม ขี้ดื้อหลาย อันนี้อันของสำนีทิพย์กับขนมาแต่กรุงเทพเด้อจ้าพี่น้องจ้าเราทิพย์กะสิเอาไว้ไปย้ายย้ายไปบ้านหลังนั้นทิพย์ก็เลยเอาไว้จังซี่ก่อนเอาเอาวนวนวนแล้วสิสร้างวีรกรรมหยังอีก <laughs> อันนี้ก็สิเป็นในในห้องเนาะทิพย์ก็ยังบ่ทันมีตู้จ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันมีตู้นะคะเพราะว่า ทิพย์จะทำบ้านใหม่ หลังนี้อยู่ทิพย์ว่าทิพย์จะเปลี่ยนฝาใหม่จ้ะเถื่อเอาเฮ็ดมันสิเดี๋ยวมันสิมีฝุ่นนั่นนี่แล้วจ้ะพี่น้องทิพย์ก็เลยยังบ่เฮ็ดนะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิโยกหมดแล้วล่ะจ้ะนี่ ว่าทิพย์เอามาไว้จะใส่แบบ ระหว่างที่เราจะเฮ็ดซื้อแบบว่าพอใส่ได้จ้ะพี่น้อง ของซุมนี้ก็สิเอาไปบ้านหลังพุ่นแล้วจ้ะก็เลยบ่ทันเก็บจ้ะ ก็สิเอาไว้แต่งแต่ใส่ในถุงไว้ก่อนนะคะ เนี่ยจ้ะมุมในห้องของทิพย์ก็สิเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันจะเป็นสองห้องนะคะแต่ว่านี่ตรงนี้เห็นบ่ห้อยนี่พี่น้อง มันเป็นห้อง เราทิพย์ทุบจ้ะทิพย์ทุบให้มันเป็น อ่าเป็นห้องนอนแล้วก็ แต่งตัวน้ำกันเลยนะคะ จังสะดวกสบายจ้ะพี่น้องอยู่กันสองคนก็บ่ได้หยังมากมายจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้าบ้านทิพย์ก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะ อยู่แบบ ชิลๆง่ายๆนะคะ แล้วก็มีลูกสองตัวก็แค่นั้น <laughs> กวนกันคักหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ทำตามคำขอแล้วนะคะมารีวิวบ้านหลังที่ทิพย์อยู่เนาะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะกันมามีคุยก่อนมามีคุยก่อนโอเคจุ๊บมามียังใครกินขนมจุ๊บมามียัง จุ๊บยังจุ๊บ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  <laughs> มันเขียวเลยพี่น้องมีสองตัวอยู่จังสีละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ๋าจะว่าว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะให้กำลังใจทิพย์ทุกคลิปแล้วก็ตลอดเลยเนาะทิพย์ก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้าไปพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย